ไงกินอูนิไหม
คุณอะไร
อาหารญี่ปุ่นไง
คุณหรือคุณ
ค่ะ
หายากช่วงนี้ ตุลาวังหันเนาะ หัวหน้าก็ไป
ดึง
ดึงอะไร
เอ้ย
มา ไปตักปลากัน ไปตักปลากัน
ไม้ละสิบบาท
จริงเหรอ
ใช่
สวย
ใหญ่นะกะเพรา
เอาหน่อย
เอากี่อัน
เอาเอาหน่อย
เอาให้คุณตาให้คุณตาหนูเอาไหนตัก ตักทีละอันหนูตักทีละอัน
อุ้ยน่ารักจังเลย สุดยอด
ใครซื้อร้อยหนึ่งจะคุ้มนะคะ ตกใบหนึ่งไม่ถึงสิบบาท ตุ๊กตาซื้อก็ขายนะคะ ตัวหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ
ไอ้มาอยู่กับเพื่อนไม่ได้ต้องเอาออกข้างนอก
เอออเลิร์กับเพื่อนโดดใส่คนด้วยนะ
หมด กับเพื่อนหนู
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย
ตัวมันยักษ์ บาท
มา
ป้าอย่าเอา
ยังไม่ได้ของไปใส่บาตรเลยนะ อีหยังแหมมันก็มีแต่
เอา
อย่าจิ้มอย่าจิ้มอย่าจิ้ม
เอาอันนี้ ช็อกโกแลตให้
ยิ้มมาเร็ว ยิ้มมาเร็ว ไลแมนแล้วมันก็คงจะแพงอ่ะ
ต้องใส่อัน
อูนิเป็นยังไงคะ
รถเรา
อืม
ดึงดึงดึง
ดูวันที่หนึ่งอยู่ไหน ดูวันที่หนึ่งอยู่ไหน
อันที่หนึ่งอยู่นี่
เอาแกะไหม
ยัง
รอพรุ่งนี้เหรอ
<laughs> ไม่กล้าแกะเลย
มันคืออะไรนี่ เขียนว่าอะไรนะดูหน่อย
โอลิมปิก
ซานริโอ character ranking
นี่มันมีที่แกะ ไม่เขาแกะมาให้เอง
ไม่ใช่ มันอยู่ในกระเป๋ามันก็โดนไปงั้นมันก็แกะนั่นแหละ
<laughs>